สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม Junqko อีกแล้วนะครับผมก็ในคลิปนี้เนี่ยจะไปตะลุยหอคอยใต้ดินกันต่อเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเดินทางมาถึงชั้น 21 แล้วเนาะชั้นนี้เนี่ยจะพิเศษตรงที่ 50 ruby นั่นเองนะครับ โอเคเราเข้ามาดูนะฮะเพื่อนๆก็จะเจอกับหลี่จิ้งนะครับผมกวนอู ป้าเมนะฮะเบลิก้ากีพลังนะครับที่ทุกตัวเนี่ย passive จะเป็นอมตะ ตลอดนะครับไม่มี turn นะครับฉะนั้นเราจะเร่ง turn ออกไม่ได้เลยต้องใช้เพียงแค่ตัวทะลุ buff เนาะ2 wave เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ก็ passive ของพวกเขาเนี่ยจะหายไปเป็นอมตะตลอดเลยนะฮะอย่างเช่นลดเวทลดกายภาพอะไรเงี้ยก็จะไม่มีนะครับกีพลัง undead ก็จะไม่มีนะครับสำหรับ wave นี้เนาะ ชั้นนี้พูดผิดนะครับ เงื่อนไขเนี่ยก็จะมีชนะการต่อสู้นะครับแล้วก็ชนะภายใน5นาทีแล้วก็ต้องรอด2ตัวขึ้นไปนั่นเองนะครับ passive ผมไม่ได้ปรับเปลี่ยนเลยนะครับถ้าเกิดตามมาตั้งแต่ชั้นก่อนๆเนี่ยก็จะเหมือนเดิมตลอดนะครับ ส่วนทีมเนี่ยผมใช้เป็นตามนี้แล้วกันนะฮะ โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับจัดไป มาถึงเราก็ทะลุไปเลยก็ได้ครับ อันนี้ไม่มีตัว boost damage เลยนะถ้าปาร์ตคาวไม่กลาง buff นะฮะ เนี่ยครับเราจะตีไม่เข้าเนาะ จริงๆผมก็จัดมามั่วๆนะ พยายามเน้นแค่ กล้าหาญกับซีกละกันนะฮะเพราะว่ากล้าหาญผมเนี่ยเลเวลเยอะจริงๆเลเวล34อะไรประมาณนี้ก็ไหวนะฮะแต่ว่าน่าจะหาตัว boost มานิดนึงนะครับเนี่ยมันจะตีไม่เข้าเลยนะฮะ เสียเวลานิดหน่อยฮะ ซีกเนี่ยก็ต้องมีฮะเผื่อกีพลังเขา stun มาเนี่ยเราก็จะแย่นะครับ เพื่อความเร็วเราจะกาง buff ก่อนเลยละกัน เรามีกัน5เป้าครับสังเกตว่าฝั่งเขาเนี่ยไม่มีตัวทะลุ buff เลยเนาะ ฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงเลยนะครับ วอยชิลมาแล้วนะฮะ ตอนนี้เรา เคลียร์วอยชิลไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเราก็จะทำการใช้ skill Wake ของก้าเลยนะครับจะได้จบไปเลยนะครับ ไปครับ โอเค ยังเหลืออีกนะ ไม่เป็นไรฮะเรายังมีปาสคาวยิงซ้ำได้อีกนะครับ ก็ตามนั้นครับจบง่ายๆเนาะชั้นนี้ แล้วก็ของรางวัลเนี่ยมัน50 ruby เลยนะครับ ช่วงนี้ใช้ ruby กันเยอะใช่ไหมเปิดหาตัวใหม่กันก็ ตรงนี้ก็เป็นแหล่ง ruby ที่ดีเหมือนกันนะฮะเก็บได้วันละ10 50อะไรอย่างนี้นะครับรับไปเลย50 บี้นะฮะ โอเค เรามาดูชั้นถัดไปกันหน่อยนะครับ ก็ชั้น 22 เนาะ10 ruby ก็จะเป็นพวกลุกนะ แล้วก็ชาญครับ แล้วก็ อารากอนนั่นเอง ก็ ไม่ได้มีอะไรแปลกๆนะชั้นนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้ผมจะผ่านยังไงนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามได้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย